นี่นะครับ ชุดสำหรับปลูกต้นไม้น้ำและเลี้ยงกุ้งสำหรับคนเลี้ยงต้นไม้ไม่เป็นก็เลี้ยงได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดตัวนะครับ
อ่ะ
นี่นะครับ คนที่เลี้ยงต้นไม้ไม่เป็น
ตอนนี้
ดูว่าใช้ของของที่ร้านแล้วจะเลี้ยงได้ไหมนะครับ
เห็นได้
เดี๋ยวจะดูเขาปักนะ เดี๋ยวมาดูกัน
ตู้กี่
รอให้ทั่วๆหรือจะจบ
อ่ะโรยให้เดี๋ยวโรยก่อน ใส่ให้หมดเลย ใช้ได้
โอ้ใส่ได้เลย
แกะซองอ่ะ อ่ะเราจะใส่ประมาณกี่ช้อนดีคะ
ใส่ครึ่งหนึ่งก็ได้ครับ
อ่ะแค่นี้พอ
เหลือไว้ใส่ในตู้เพิ่ม
แล้วก็เหลือไว้ใส่ตอนหลังค่ะ
ช้อนหนึ่งก็ได้ครับ
ใส่ช้อนหรอ
ใช่ครับ
นี่เป็นการตั้งต้นครั้งแรกเลย มันจะรอดไหม ไม่เป็นไรหรอก
อ่า
ทำทำไป อ่ะ
ฮิโรชิมา
นี่ค่ะใช่อ่ะใส่ทุกวันค่ะ
อ่า เดี๋ยวไว้ที่นอนได้
แล้วเหลือไว้น้อยนึงอ่ะตัวนี้นะคะไมโครเนไปนะคะแบรนด์ซากุระ ดอท คอม เอ่อเลี้ยงกุ้งได้เลยค่ะแล้วก็เลี้ยงต้นไม้ก็ได้ค่ะ อุ้ยยากอยู่นะเนี่ย โอ้โรยให้ทั่วๆนะคะ สำหรับใครที่มือใหม่ก็ทำได้ค่ะ เดี๋ยวก่อน
อันนี้มือใหม่จริงๆนะครับ ปีนะ
อ่า
อยู่ แอดมินของเรานะครับวันนี้จัดตู้นะครับให้กำลังใจด้วยนะครับถ้าตายนี่
นี่ค่ะ อ่า อ่าแล้วเราก็ใช้มือกวาดไปค่ะถ้าเราไม่มีฟอเซ็ตค่ะ
อุปกรณ์อยู่ไหนครับ
หาไม่เจอ
ก่อนไหม
เอาใส่ขอนไม้โอเคใส่ขอนไม้ อ่าเราจะมาตกแต่งขอนไม้ค่ะ อุ้ย
ดูนี่ artist artist
โอเคสวยมากแล้วเดี๋ยวเราไปเติมดินค่ะ มันกระเพื่อม เดี๋ยวก่อนค่ะ มันยากจัง อ่านี่นะคะเราใช้แผ่นพลาสติกรองนะคะอ๋อตอนแรกเมื่อกี้บอกว่าให้พรมพรมมันก่อน ไม้ปลูกต้นไม้อะไรอ่ะ รีเพนไหม
อยากปลูกอะไรก็ปลูกครับเป็นจินตนาการของผู้จัดครับ
อันนี้โอเค
อ่าดินพัง
เรา สวยเนี่ยจริงๆเราไม่ชอบหญ้านะ อ่าอันนี้คือต้นไม้แฮการ์ดมินินะคะ อ่าเราจะเอาต้นไม้ออกมาจาก กระปุกนะคะแล้วก็ ปักแบบนี้นะคะพี่เกียวเคยสอนไว้ เห็นไหม โอ้โห ง่ายมากเห็นไหมเราทำได้ ปะโถ เออแต่จริงๆอันนี้ต้องเอาไปล้างเจลก่อนนะคะเธอเราต้องล้างไหม
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่ต้องล้างก็ได้เราแบบ
เดี๋ยวเราเปลี่ยนน้ำเมา
อันนี้ข้าวเลยนะคะอ่ะนี่
เดี๋ยวกูเข้าใช่ไหม
ไม่เฉยดูเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขียว
เดี๋ยวมาจากช่องพี่เกียว
ใช่ค่ะช่องเขียวเลยกินก่อนอ่าต่อมานะคะเราก็ทำอย่างนี้ค่ะไม่ใครๆก็ทำได้ค่ะเนี่ยถ้าเราทำได้ นี่อืมอุ้ยมันปลูกง่าย
<laughs>